บูรณาการหน่วยงานรัฐและเอกชนทุกภาคส่วนนะครับรวมทั้งกทมด้วยและกระทรวงที่มีบทบาทที่จะช่วยกันนะครับแล้วก็เราจะกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงนี้เพื่อรองรับดิจิทัลให้เขาสามารถมาแสดงออกในการค้าขายต่างๆได้นะครับเราจะเพิ่มช่องทางการค้าขายให้เขาและที่สำคัญจะลดภาระค่าครองชีพประชาชนอันนี้เป็นวัตถุประสงค์เองต่อเนื่องกันสามเดือนก็คิดว่าเราจะเริ่ม kick off วันที่ยี่สิบสิงหาระหว่างนี้ถึงยี่สิบเราจะมีการเตรียมการคืบหน้าไปก่อนหน้าแล้วนะครับในการติดต่อประสานงานซึ่งในกระทรวงทบวงกรมเนี่ยผมประสานงานกับท่านรัฐมนตรีบางส่วนไปแล้วนะครับเช่นเป็นแม่แรงในการขับเคลื่อนทั้งหมดประสานกับทุกหน่วยงานที่อยู่ข้องในในจังหวัด สิ่งที่เราอยากทำโดยง่ายๆขนาดนี้ก็คือว่าเราเอากระทรวงทบวงกรมส่วนภูมิภาคส่วนท้องถิ่นหน่วยงานทหารและภาคเอกชนมาร่วมกัน นะครับถ้าโดยคร่าวๆก็พาณิชย์กลาโหมมหาดไทยคมนาคมสาธารณสุขนะครับกระทรวงการคลังนะครับกระทรวงดิจิทัลนะครับไปรษณีย์นะครับเอ่อกทมท่องเที่ยวเป็นต้นนะครับทั้งหมดเนี่ยก็คือหน่วยงานที่เราจะดึงมาร่วมกันส่วนที่เราประสานงานกับเอกชนแล้วก็มีทั้งสภาหอสภาอุตสาหกรรมสมาคมผู้ค้าปลีกไทยผู้ผลิตสินค้าอุปโภคบริโภคผู้ค้าส่งบริษัทเอกชนรายใหญ่เช่นปตทไทยเบฟเครือเจริญโภคภัณฑ์เหล่านี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นภาพวันนี้มันจะเป็นการร่วมมือกันในการกระตุ้นเศรษฐกิจก่อนดิจิทัลวอลเล็ตจะเกิด เรากำลังทำให้กำลังซื้อมันมีการขับเคลื่อนและมีการทดลองในการดำเนินงานประสานงานกับทุกส่วน ถ้าดิจิทัลวอลเล็ตหรือท่านปลัดได้อธิบายผมคร่าวๆนี้ครับเราจะมีการขายของ จะมีค่าใช้จ่าย ในการเช่าแผงเนี่ยไม่ต้องจ่ายเลยหรือจ่ายอย่างน้อยครึ่งหนึ่ง ก็การต่างๆในการที่จะเปิดให้มีการค้าในการช่วยกันทำนะครับก็เอ่อเราท่านผู้ว่าสิบสามตลาดสำคัญที่เป็นตลาดใหญ่ที่มีประชาชนทั้งหมดนะครับ สารกลางจังหวัดหรือแหล่งท่องเที่ยวที่มีโฮมพลุกพล่านหรือตลาดนี้บูมได้ทั้งหมดเราจะดูแลทุกพื้นที่นะครับเมืองก็ดูสาหกรรมที่มาทางไทยเราจะมีรถพุ่มพวงของประชาชนนะครับเป็นของประชาชนไก่น้ำมันนะครับน้ำตาลอะไรอย่างนี้เป็นต้นเอาออกมาขาย